แอะ ไลฟ์ได้แล้ว
ได้แล้ว
โอ้โห มีแต่คนบ่นคิดถึงบังอ่ะ
เออ เราก็คิดถึงเหมือนกัน
อุ๊ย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 อย่าเอาไว้ตอนเย็นอันนั้นอ่ะ
เออ อันนี้เอาไว้ตอนเย็น
เออ ไม่อ่าเขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่ TikTok บล็อกเนี่ยบล็อกให้บังไปหาข้อมูลใช่ไหม
ใช่ให้เวลาเจ็ดวัน
อ๋อให้เวลาเจ็ดวันไปหาข้อมูลก็เลยได้ข้อมูลมาเพียบเลยใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง ได้มาเยอะ แต่ตอนนี้ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดีเพราะว่ามันข้อมูลเข้ามาเยอะมากข้อมูลแบบเพียบ
เหรอ
อ่า แต่ว่าเอาตาเหลือกก่อนคนแรก
เอาตาเรือก่อนคนแรก
เอาตาเหลือกก่อนคนแรกแล้วก็เอากระเทยแก่
อุ๊ย
กระเทยแก่
แม่ เออก็เธอแก่ใช่ไหม
อ่ากระเทยแก่
ปากดีใช่ไหมปากดีใช่ไหม
ปากดีแม่เล้าตัวจริงเลยอันเนี้ย
ไอ้
เนี่ย
เอาแล้วเอาแล้ว
เคยเคยมีเคยมีเรื่องกับดาราคนหนึ่งเคยโดนด่าจากดาราอีกคนหนึ่งเพราะว่าไปแนะนำเขา
วะ โอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เออเดี๋ยวไอ้เนี่ยเลยนะคนคนฟังในข้างในห้องนี่หูหูพึ่งเลย
โอ้ยจริงอันนี้คือ น้องผู้หญิงคนนั้นอ่ะเขาติดต่อมาเองเขาส่งข้อมูลมาเรียบร้อย เรื่องกระเทยแก่
จริงเหรอ
ใช่เขาบอกว่า เออนั่นแหละเหมือนที่แจ็คบอกอ่ะ
อ่าอ่าโอเคเข้าใจเข้าใจ
มันเป็นแม่เล้าตัวจริง
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
อ่าจะไปกินกินอ่า กินเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนายหน้าเหรอ
อืมอืม
อยู่ที่ว่างานจะ ถึงเท่าไหร่ หนึ่งแสนก็กินไปประมาณสักหมื่นสองหมื่น
อ๋อ
ห้าหมื่นก็กินไปสักห้าพันหมื่นหนึ่งอยู่ที่คนที่เขาจะแนะนำว่าเขาเป็นใคร
อืม อืม
ก็มันถึงแบบถึงขั้นประมาณประมาณ เอ่อประมาณห้าแสนถึงหนึ่งล้าน ค่าตัว
อืม
เริ่มจากแต่งหน้าเป็นคนที่แบบแต่งหน้าให้กับดารา
อ่า
นั่งตอแหลว่าเป็น <laughs> เป็นแม่ของแตงโมอีสัตว์
โอ้ย เตรียมเขาเรียกว่าเตรียมข้อมูลเปิดอยู่แล้ว
ใช่
รอเลยรอเลยอันนี้
โหล ไอ
ไม่
ไอตาเหลือกก็ <laughs> มันแน่
คือตอนเนี้ย อ่าตอนที่บังแจ็คไม่อยู่เนี่ยพวกเขาก็หลั่นล้ากันได้บังแจ็คกลับมาไลฟ์ได้เนี่ยผมว่าป่านนี้เขาคงจะร้อนรนกันอีกแล้วเนี่ย
อืม เมื่อเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วอะแจ็คกับลุงเฟสลุงลูกของตาเหลือก
อ่าเห็นแล้วอ่าเห็นแล้ว
อันนั้นอะ มีหลายคนเขาสงสัยว่าทำไมมันผอมจัง
อ่า
ผอมเพราะว่าติดยาหนัก อันนี้ถ่ายตอนปีสองพันสิบเจ็ดหรือปีสองพันสิบแปด
อืม
อืมโอ้ยไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ที่มันหามานะมันหานะไอ้จักรเป็นคนส่งข้อมูลมาให้บางแจ็คไม่ใช่จักรครับ
อืม
คนที่คนที่เคย เรียนอยู่ที่นิวซีแลนด์เดียวกันน่ะ
อะไรอ่ะคุณเอกบอกบังบอกแย้มนิดๆอ่า ใจเย็นๆเดี๋ยวบังเขาจะเปิดข้างในช่องบังเพราะว่าถ้าเกิดมาเปิดในช่องผมเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีผลกระทบเรื่องของคดีอะไรอย่างเงี้ยอ่าบังเขารู้
นิดเดียว เนี่ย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 พี่เอกพี่เอกเห็นยัง
เนี่ยเห็นไหม อ่าเห็นยังเห็นยังอ่า
เห็นยังพี่เอกเนี่ย
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ย
แต่ถ้าพี่เอกอยากให้
อ่า
<laughs> พี่เอกอยากให้พี่เอกตัวคุณนี้ <laughs> ติดตารางไปด้วยเดี๋ยวเปิดให้เลย
อย่าทำอย่างนั้นก็บอกแล้วไงว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนี่ยแหละคือเขาเรียกว่านี่แหละคือวิธีการช่วยกันถูกต้องไหมไอ้ยผมเล่นผมผมเล่นนี้ถูกป่ะบางเล่นนี้ถูกต้องไหมอ่า
อ่า อืม
เพราะบางอย่างเนี่ยก็ยอมรับว่าผมเองอ่ะ อ่าถึงเอาข้อมูลมาอะไรมาเนี่ยก็เปิดไม่ได้ ถูกต้องไหมแต่บางเนี่ยสามารถเปิดได้จัดได้คือพวกเนี้ยนะครับ
ใช่
มันไม่กลัว มันมันไม่กลัวอะไรเพราะมันคิดว่า อ่าพวกเราน่ะเปิดเผยอะไรมันไม่ได้เพราะมันมีกฎหมายคุ้มครองแต่มันแต่มันอะที่มันกลัวบางแจ็คเพราะอะไรป่ะ
อืม
เพราะบางแจ็คเปิดได้ไงแล้วบางแจ็คเปิดแบบไม่ต้องกักไม่ต้องไอ้นี่เลย คือเปิดได้แบบ
ไม่ต้อง เปิดให้เต็มที่
ถูกถูก เออนั่นแหละเพราะฉะนั้นอ่ะมันกลัวบางแจ็คไง
ไอ้ตาเหลือก มันหาวอยู่นั่นแหละ อ่าหายไปไหนหลายวันว่าผมโดนแบนครับโดนแบนโดนไปเจ็ดวันหรือแปดวัน
อ่า แต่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 บางแจ็คก็บอกแล้วใช่ไหมว่า โดนไปเจ็ดวันน่ะโชคดีเลยคือได้มีได้มีเวลาไปหาข้อมูลแบบแน่น
โอ้หาข้อมูลแบบผมต้องบอกเขาเลยนะว่าเออพี่แป๊บนึงแป๊บนึงเอาแค่นี้ก่อน
ๆไหนไหนลองโชว์อีกทีนี่ปึกใหญ่ขนาดไหน
อ่าอันนี้อันนี้ฝึกแค่สองคนเองนะ
อันนี้สองคนเองนะ
อันนี้แค่สำหรับสองคนเอง อีกสามคนอ่ะยังไม่ได้เตรียม
โอ้โห
อีกสามคนยังไม่ได้เตรียม เดี๋ยวต้องไปปริ้นออก อันนี้เมื่อกี้นั่งปริ้นอยู่ก็กำลังมานั่งไลฟ์ มานั่งขึ้นไลฟ์แป๊บเดียว
อืม
ก็มาปริ้นอยู่ปริ้นยังแบบปริ้นไม่เสร็จอ่ะ
อ่าแล้วบังแจ็คจะนัดเปิดกี่โมงครับจะได้แจ้งกับไอ้นี่เลยเนี่ยกับ เอฟ ซี เลยเนี่ย จะเปิดประมาณกี่โมง
เอาเอาช่วงเย็นๆเพราะว่าปิดร้านตอนประมาณตีสองก็กว่าจะเก็บอะไรก็กลับตีสามตีสามก็ประมาณเวลาไทยก็ประมาณบ่ายสามใช่ไหม ก็ประมาณสักสี่ห้าโมงเย็นอะ
อ่าบ่ายสาม อ่างั้นก็เป็นประมาณสักห้าโมงเย็นเนาะ
อืม ทำไมพี่เอกจะขึ้นมาด้วยเหรอ
ฮะจะเข้าไปฟัง
จะขึ้นแล้ว
จะเข้าไปฟัง
จะไม่ไม่ไม่ขึ้นใช่ไหม
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเข้าไปฟังเฉยๆ แหม บางบางอย่าอย่าให้ผมเดือดร้อนขนาดนั้นเลย
ไม่เป็นไร เขาก็เขาก็ฝากอะไรอะแต่ถึงพี่เนี่ย
อะไรนะ
ตาเหลือกฝากอะไรถึงพี่ ให้ระวังตัวเหรอ
อ๋อ ประมาณนั้นประมาณนั้น ก็เขาเข้ามาผมก็ใส่กลับไปก็แค่นั้นเอง
อ๋อ
เออแล้วผมไปเปิดแผลเขาไงแผลที่เขาโดนคดีคุณชัยวัฒน์ฟ้องไง
อ๋ออันนี้อันนี้ต้องไปอยู่แล้ว
อ่าแล้วเขาบอกว่าไงเปล่าเขาบอกว่าคดีนั้นเขาไม่ได้โดน ผมก็บอกอ้าวไม่มันไม่โดนนะทำไมมีมันมีหมายเลขดำถึงมีมีหมายเลขดำมีหมายเลขแดงเขาบอกว่าถึงโดนก็ได้รับประกันตัวก็เท่ากับไม่โดน
รับประกันตัว
เออก็คือ
ไอ้ห่า
ถึงโดนดำเนินคดีถูกต้องไหม
คดีที่สองยังตามมา
ก็ได้การประกันตัวเมื่อถ้าได้การประกันตัวก็เท่ากับว่าตัวเขาอะไม่โดน
อืม โอ้ตาย ทำไมถึงแจ็คอะชอบเรียกมันว่าไอ้ลูกโง่ ตอนนี้เข้าใจยัง
เข้าใจไหม
โอ้โห
แล้วคิดดูอะ
ทั้งทนาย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 ก็เหมือนลูกความอ่ะ
เออแล้วก็แล้วแล้วแบบเนี้ยจะให้ผมไปคุยกับคนแบบนี้เหรอ
เออ
ผมคุยด้วยไม่ได้อะ
ทนายก็เหมือนลูกความตัวเองเลยทนายก็ไม่สอนเลยนะลูกความตัวเองอ่ะ
เออ
ว่าไอ้ประกันตัวเนี่ยมันมันมีสิทธิ์ติดได้นะเนี่ย ดีไม่ดีอ่ะคดีหลักเนี่ย ศาลโดนตัดสินมาเนี่ยโอ้โหอาจจะไม่ยกฟ้องเพราะว่า กดดันจากสังคมเขาอาจจะต้องลงโทษอาจจะเบา จากสองปีสามปีอาจจะรอลงรอลงอาญา
ไหน คดีไหน
คดีคดีของคดีหลักของแตงโมไง
ที่ ที่ศาลนนท์น่ะเหรอ
อ่าอาจจะไม่ยกฟ้องก็ได้
ยกฟ้องครับ ผมว่ายกฟ้องเพราะว่าเพราะว่าเหตุผลเพราะอะไรมาที่ผมที่ผมคิดว่าต้องยกฟ้องเหตุผลเพราะอะไรป่ะคือหนึ่ง ถ้าจะประมาทได้ต้องมีเหตุการณ์ตกเรือ
อืม
แล้วเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ น่ะศาลอาญาบอกว่าตรงนั้นน่ะไม่ได้มีการตกเรือถ้าไม่มีการตกเรือแล้วมันจะประมาทยังไงอ่ะ
แต่อันนี้เขาบอกไว้ไงสำนวนอะว่าตกเรือ
ก็ใช่ไง
ทำประมาท อืมแต่ศาลต้องทำตามสำสำนวนไง
คือเขาบอก อ้าวถ้าศาลศาลต้องทำตามทำตามสำนวนว่าเหตุการณ์นั้นตกเรือแต่
อืม
ศาลอาญา พิจารณาแล้วว่าเหตุการณ์นั้นไม่ได้ตกเรือมันก็จะขัดกันนะสองศาลเนี้ย
ใช่ไงแต่ว่านั่นน่ะก็คือคนละเรื่อง ศาลก็ต้องตัดสินตามสำนวนที่ศาลมีที่อัยการเขาทำให้อะ ศาลก็ต้องเอาตามนั้นแต่ว่าคือเหมือนไอไอสองตัวที่โดนตัดสินไปอ่ะ สองปีกับสามปีหรือเปล่าห้าปีหรือเปล่าแล้วก็ให้รอลงอาญาสองปี
เอ่อ สาม อ่าสามปีคนหนึ่งสี่ปีคนหนึ่ง แล้วก็รอลงอาญาสองปี
อ่าแล้วก็ให้รอลงอาญาถูกไหม
ถูกต้องครับ
แต่ถ้าสมมติสมมติไอไอตาเหลือกโดนนะเรื่องของคนชัยวัฒน์เนี่ย อ่าศาลตัดสินมาว่าได้ประกันตัวแล้วศาลตัดสินมาห้าปีสิบปีก็ตามนั้น แล้วสมมติดันไปโดนคดีแตงโมอีกอันเนี้ยคดีเก่าก็ประกันตัวก็หายแล้วนะ
อืม
อ่า โอ้ยไอ้ลูกโง่เอ้ย ได้ประกันตัวเท่ากับไม่โดนไอ้สัตว์
ก็ก็เขาบอกกับผมแบบเนี้ย เขาบอกว่ายังไง
ไปแกล้งเขาหรือเปล่า
เขาบอกว่ายังไงเขาก็ได้ประกันตัวถ้าเขาได้ประกันตัวเท่ากับเขาไม่โดนคดี เออ ก็เลยก็ก็เลยคิดว่าแล้วจะเอาอะไรไปเถียงเขาล่ะแล้วจะเอาอะไรไปไปคุยกับเขาล่ะคนแบบเนี้ยผมถึงจะบอกไม่คุยกับคนแบบเนี้ย ไม่รู้จะคุย
อ๋อไม่ไม่ไม่เขาขาดยา ของไม่ค่อยมี
แล้ววันนี้เห็นเปล่าบางที่อ่าที่คลิปอะที่เขาพูดถึงผมอะ อ่าเสร็จแล้วตอนหลังเขาทำอะไรครับขายของ
เป็นลูกคุณรวยไม่ใช่เหรอ
อะ
เป็นลูกคุณรวยไม่ใช่เหรอแต่ว่าจริงๆอ่ะผมมาอยากจะฝากมันนะว่าไอไอยาแปรงสีฟันอะไรต่างๆนานาเนี่ยให้เก็บไว้
ไม่ไม่
เอาไปเอาเอาไปข้างในอ่ะไปใช้นู่น
มีการไอ้นี่เลยนะมีการปักตะกร้าเลยนะ
เออ เป็นลูกคุณรวยไม่ใช่เหรอ
ไม่แน่ใจ
มันอยากจะท้าแบบแบบท้าพนันหลักล้านอะแต่ ปักตะกร้าขายของ สองบาทสามบาทนั่นเหรอ
ไม่รู้ ผมก็งง ทีแรกฟังดูเอ๊ะเขาจะพูดอะไรถึงเราเอ๊ะเขาจะมีอะไรมาโต้เราอะไรมาพูดไปพูดมาผลสุดท้ายขายยาสีฟันเอ้า อ่ะ บังแจ็คไปไหนละ อ่าบังแจ็คไปไหนมาแล้ว รวย รวยแต่เขือหรือแต่เหลือแต่คอค้างอ่าบังแจ็คน่าจะ มีการติดต่อใครไม่รู้คุยกับใครหรือเปล่าไม่รู้ก็อย่างที่บอก อย่างที่บอกนะครับ ว่าวันนี้ก็คือ อ่าที่ เจ้าหน้าที่เองเนี่ยนะครับ อ่าข้อมูลต่างๆนะครับที่อยู่ที่ ดี เอส ไอ กับที่ศาลจังหวัดนนท์เนี่ยตอนนี้ผมก็บอกตรงว่าศาลจังหวัดนนท์เองเนี่ยก็รอ ดี เอส ไอ อยู่หรือเปล่าว่า ดี เอส ไอ จะมีท่าทียังไง นะครับ ดี เอส ไอ จะมีท่าทียังไงหรือเปล่าอะไรยังไงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย